อันดับที่หนึ่ง สิบแปด ฝ่ามือพิชิตมังกร
สุดยอดวิชาฝ่ามือสายหยางที่แข็งกร้าวและรุนแรงที่สุดในปฐพี เป็นยอดวิชาในตำนานของพรรคกระยาจก ปรัชญาของมันคือ ความเรียบง่ายสยบความซับซ้อน แม้จะมีเพียง สิบแปด ท่า แต่ทุกกระบวนท่าล้วนแฝงไว้ด้วยพลังทำลายล้างที่หนักหน่วงดุจขุนเขาถล่มทลาย
ความยิ่งใหญ่ของวิชานี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยุคสมัยเดียวเท่านั้น แต่มันถูกส่งต่อและสำแดงอานุภาพผ่านยอดวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถึง สาม ยุค สาม สมัย คนแรก เฉียวฟง แห่งแปดเทพอสูรมังกรฟ้า เขาคือผู้ที่ใช้วิชานี้ได้ดุดันและน่าเกรงขามที่สุด วีรกรรมที่หมู่บ้านจี้เสียน และวัดเส้าหลิน คือภาพจำของจอมยุทธผู้ยืนหยัดต่อสู้กับคนทั้งแผ่นดิน โดยพลังฝ่ามือเพียงวิชาเดียว
คนที่สอง อั้งฉิกกง แห่งยุคมังกรหยก เขาใช้วิชานี้จนได้รับการยอมรับให้เป็นหนึ่งในห้ายอดฝีมือ ยาจกอุดร และการที่มันสามารถต่อกรกับพลังทางพกของเอาเอี้ยงหง ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ก็เป็นการตอกย้ำถึงสถานะอันไร้เทียมทานของมัน
และคนที่สาม ก๊วยเจ๋ง เขาไม่เพียงแต่สืบทอดวิชานี้ แต่ยังได้พัฒนามันไปสู่ขอบเขตที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น โดยการหลอมรวมความแข็งกร้าวของฝ่ามือพิชิตมังกร เข้ากับพลังลมปราณที่อ่อนหยุ่นและไร้ที่สิ้นสุดของคัมภีร์เก้าอิม ทำให้ฝ่ามือของเขาทั้งรุนแรงและต่อเนื่อง จนสามารถใช้ปกป้องเมืองเซียงหยาง จากกองทัพนับแสนได้นานนับสิบปี
และเหตุผลที่ทำให้ สิบแปด ฝ่ามือพิชิตมังกร ครองอันดับหนึ่งเหนือกว่า ฝ่ามือกำสดวิญญาณสลายอันดับสอง ไม่ใช่แค่พลังทำลายล้าง แต่คือความสมบูรณ์แบบและความเสถียรของมันค่ะ พลังของฝ่ามือกำสดวิญญาณสลายนั้นยิ่งใหญ่จริง แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจที่โศกเศร้าของผู้ใช้
แต่สำหรับ สิบแปด ฝ่ามือพิชิตมังกร ไม่ว่าผู้ใช้จะอยู่ในอารมณ์ไหน พลังของมันยังคงแข็งแกร่งและคงที่เสมอ มันคือความหนักแน่นที่พึ่งพาได้ มันคือจิตวิญญาณของวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และนี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้มัน